พอเถอะเถิบนิดนึง
ชนนะครับครับ กรณีที่ทางเจ้าที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังได้ทำการจับกุม การ ส่งออกสินค้าที่เป็น ภัยกับสังคมหรือเปล่านะครับก็ได้มีส่งออกจากบ้านเราเนี่ยนะครับจะไปปลายทางที่สหราชอาณาจักรก็คืออังกฤษเนี่ยนะฮะผู้รับปลายทางนะครับว่ามีตัวตนหรือเปล่าซึ่งตรวจสอบแล้วนะครับมาทำการตรวจสอบนะครับก็ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือการใช้เอ็กซเรย์นะครับที่บรรจุนะครับที่สำแดงล็อตแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นสำแดงเป็นพื้นยาง
ถูกแล้วเป็นเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าจริงๆแล้วในการส่งออกเนี่ยจะต้องมีใบ
ชิดๆกันนิดนึง โอเคครับครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะครับ
ที่ยืนตรงเนี้ยสายเขียวทั้งนั้นป่ะเนี่ย
ครับสำหรับไทม์ไลน์ในการจับกุมกัญชาล็อตนี้นะครับก็เริ่มจากว่าเรามีเป้าที่เราจะ ตรวจสอบนะครับมีผู้ส่งออกอยู่สองรายนะครับรายแรกเนี่ยจะสำแดงเป็นแผ่นยางที่มาใช้กับเครื่องฟิตเนสนะครับส่วนรายที่สองก็จะเป็นสำแดงเป็นถุงมือผ้านะครับหลังจากที่เรา ตั้งข้อสังเกตแล้วนะครับเราก็มีการตรวจสอบข้อมูลสหราชอาณาจักรแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณสักร้อยล้านบาทนะครับ
คุกแล้วก็โทษปรับนะคะค่ะ พร้อมไหมคะ ไม่รวมว่าขออนุมัติแล้วขออนุมัติมันต้องแบบใช้เวลาหน่อย
ครับสำหรับในวันนี้นะครับทาง สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากทางกรมศุลกากรนะครับให้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมกัญชาลักลอบส่งออกนะครับซึ่งผลงานการจับกุมครั้งนี้นะครับก็ เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีมูลค่าสูงนะครับ ก็ทางเจ้าที่เราเนี่ยก็ได้ เข้มงวดนะครับตามนโยบายของทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลัง นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยท่านจุลพันธ์นะครับแล้วก็ท่านทิบดี แล้วก็ท่านยุทธนานะครับซึ่งกำกับดูแลสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังอยู่ท่านก็กำชับให้เจ้าที่เราทุก ทุกส่วนนะครับในท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับเฝ้าระวังไว้สินค้าที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าที่ส่งออก หรือว่าสินค้าที่นำเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าสินค้าที่ต้องมีใบอนุญาตนะครับ ทุกอย่างนี้เราทำตามนโยบายนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้มงวด เข้มข้นนะครับ ก็ต้อง ให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผลงานของการจับกุมสินค้าของกรมศุลกากรเราด้วยนะครับ
เพราะการจับกลุ่มครั้งนี้ได้อ่า กัญชาทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม
มูลค่านะครับถ้า
มูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ
ครับผมถ้าส่งไปยังต่างประเทศนะครับ
ถ้าส่งไปต่างประเทศเนี่ยก็มูลค่าน่าจะประมาณสักร้อยล้านบาทครับ
การจับกุมเราดำเนินการยังไงครับ
ก็ จากการ ตรวจสอบข้อมูลการส่งออกของผู้ส่งออกเนี่ยนะครับ เราก็จะดูว่าผู้ส่งออกเนี่ยมีแหล่งผลิต สมมติว่าเขา ส่งออกยางแผ่นยาง เราก็จะดูว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นโรงงานส่งออกยางหรือเปล่า
อืม
แผ่นยางหรือเปล่า ซึ่งตรวจสอบแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีแหล่งที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับ ก็เป็นประเด็นที่เรา ต้องตรวจสอบต่อไป ก็ไปตรวจสอบเอกสารในการส่งออก พวกอินมงอินไว้เลยครับ ก็จะมีที่อยู่ผู้รับปลายทางนะครับ
อืม
ก็พบว่าผู้รับปลายทางเนี่ยมันก็ไม่มีตัวตนที่ชัดเจนนะครับ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจว่า มันมีความสุ่มเสี่ยง ก็นำสินค้าตัวนี้มาเอ็กซเรย์
ครับ
นี่พอมาเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พบว่ามันมีความผิดปกติ
อืม
นะฮะว่ามันมีช่องว่างอยู่ในพาเลทใช่ไหมฮะก็เห็นชัดเจนว่ามันจะเป็นช่องว่างแล้วก็มีสีสีที่มันบ่งบอกถึงพวกที่มันแตกต่างกับกับตัวพัดแผ่นยางอะไรเงี้ยนะฮะก็เลย ทำหนังสือเพื่อกักแล้วก็เอามาตรวจ นะครับนี้พอนัด ผู้ประกอบการนัดทางสายลงสายเรือแล้วเนี่ยก็มาเปิดตรวจร่วมกัน
ครับ
ก็พบว่าพอเปิดแล้วปุ๊บก็พบว่ามีกัญชาที่ซุกซ่อนอยู่ในพาเลทนะครับ
อืม
พบว่า